สวัสดีค่ะ เจอกับน้องหญิงอีกแล้วนะคะ น้องหญิงอยู่สายสามแยกกระทุ่มแบนค่ะจะไปโรงงานอีกมือหนึ่งนะคะมันนี้ฝนตกค่ะบรรยากาศหลังฝนตกแล้วใหม่ๆแก้มเจ้าใหม่ๆหลังฝนตกใหม่ๆนะคะโอ้ยกระดาษฉันไปใส่แล้วมัน จบเลย นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศช่วงเช้าตอนเด็กหน่อยไปโรงเรียนค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเป็นยังไงบ้างไปดูกันนี่ จราจรติดขัดไหมไม่ติดนะคะช่วงนี้ตอนนี้6:40ค่ะ เอ้ย6 โมงกำลังสิเคิงค่ะผิด เด็กหน่อยพัฒนาไปโรงเรียนค่ะ รถกระบติดปันไดนะคะ นี่นะคะก็มีงานเดี๋ยวอ่านป้ายก่อนสิเดี๋ยวมาเที่ยวงาน วันนี้วันที่2วันนี้วันที่2เที่ยวงาน Global House อยู่หนา Global House ก็มีงานมหรสพ กระทุ่มแบนแฟร์ วันที่4แล้วมาโน่น นี่เขากำลังมาจัดงานนะคะ อุ้ย กำลังจัดงานนะคะ เขาก็ออกสายไปจะหน่อยเพราะเฉลี่ยวค่ะ เดี๋ยวกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ดูก่อนสิ ดูก่อน กี่โมงกี่ยาม31พี่พลมายังไม่รู้ ว่าจะแวะซื้อกาแฟเซเว่นสักหน่อยนะคะบริแวะจอยค่ะเพราะว่ายังเลยเวลาแล้ว มันเลยเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวพี่พลรอนะคะ ออกสายไปจักหน่อยค่ะ ออกซ้ายมาจักหน่อยนี่วัดนางสาวเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ วัดนางสาวเลี้ยวซ้าย นี่ โรงงานไปส่งแล้วเริ่มมีโรงงานแล้ว มันอยู่ตรงไหนวะ ไปค่ะ เดี๋ยวแกมารอนานนะคะ นี่ก่อนถึงปั๊ม ปตท. บ่แม่นแล้วไม่ยืนถ่าละบ่ ยืนรอแล้วมั้ง มายืนรอหรือยังคะพี่พร สุดหล่อ อ้าว มาหรือยังไม่รู้ มารอเพิ่นอยู่นี่นะคะ เพราะว่าเพิ่นออกมาจากซอยนี่แหละค่ะ กรุณาจอด อย่าจอดรถขวางประตู ยังบ่ทันมาอยู่ เดี๋ยวรอตรงนี้นะคะ รอให้แกมาก่อน ตอนนี้ยังไม่มาค่ะ มาขี่วินอยู่บ่จัก โอ้ย พูด เพิ่นอยู่ในซอยนี้นะคะ นี่ เพิ่นอยู่ในซอยนี้ค่ะ ซอย ปอ ค่ะ เดี๋ยวโทรถามจะออกมาหรือยัง ยังไงวินออกมาแล้ว แกไม่ขี่วินหรอ วินมอเตอร์ไซค์ก็ออกมาแล้วนะ ทำไมช้าอย่างเงี้ย ออกมายังคะ เอ้า ไม่มีเครื่องเหรอ ออกมาแล้ว นี่นะคะดิฉันรอคุณพี่มานานมากเลยนะคะคุณพี่ก็ช้าอยู่นั่นแหละค่ะ นี่ ข้ามธงข้ามทางมานะคะพี่พลค่ะ น้องหญิงมารอได้15 นาทีได้แล้วนะคะคุณพี่ก็ยังลีลงลีลานะคะนี่ก็จะข้ามทางมาได้นะคะเอารถสองแถวมาจอดให้คุณพี่ขึ้นรถสองแถวเลยได้ไหม น่าจะไหวนะถ้าขึ้นรถสองแถวนะคะ นี่ค่ะพี่พลสุดหล่อของน้องหญิงนะคะ กำลังข้ามทางมาค่ะ รถเริ่มเยอะแล้วเราจะข้ามทางยังไงไม่รู้เลยนี่นะคะ มาแล้ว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 โอเค ไปแล้วค่ะ ไม่รู้เวลาเลย
สวัสดี มา late
อุตส่าห์มาช้าแล้วนะ
มา late ไป7 นาที เวลาเดิน5 นาที
เดินเหรอ
ก็ไม่ก็เดินจากอีตรงมาถึงวินมอไซค์5 นาที
เอามีมาไทยไปทางนู้นไม่มี
ก็ เมืองวินมอไซค์มันอยู่แถวเซเว่น นั่งเซเว่นนั่งมอไซค์แป๊บเดียวนาทีเดียวฮะ
เอาซื้อกาแฟมาแล้วเหรอ
แฟนที่ห้อง
เดี๋ยวฉันยังไม่ซื้อกาแฟเลยค่ะขออนุญาตไปซื้อกาแฟที่เซเว่นปากซอยนะคะ
ชงกาแฟดำมา อะไรวะมอไซค์แค่ตรงนี้ก็10
ไปค่ะ
บาท
เท่าไหร่นะ
10 บาท
เอามันก็ต้องสัก5 9 บาทก็จะทอนมีเงินทอนไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยนั่ง
แหม ก็ต้อง10 บาทสิคะ
10 บาทแต่ว่าไปตรงไหนว่าตรงไหน30อ๋อไป การเคหะตรงนู้น ในซอยฝั่งนู้นอันนั้น30 บาท ตื่นเช้าจริงๆ
ก็ขยันนะคะ
ไม่รู้ผ้าจะแห้งว่าไม่รู้
ไม่แห้ง
เหรอ ตั้งแต่เมื่อคืนเราตากพัดลมแห้ง
อันนี้เขาเพิ่งเปิดใหม่ฉันเพิ่งสังเกต
เออไม่เออใช่เมื่อก่อนเป็นอะไรอะ
มันไม่เป็นที่โล่งมั้งแต่ว่ามันทำเล็กไปอ่ะเนาะที่นั่งมันน้อยอ่ะ
ใส่ที่มันจำกัด
ไม่หรอกมันไซส์นี่หมดเลยนะ
เหรอ
อยู่หลังโรงงานก็ไซส์นี่
เล็กไปหน่อย
นั่งได้สองตัวเอง อีแมวออกมาหรือยัง
โอ้ยแมวยังไม่ยัง
ยังไม่ตื่นถือหวยไหมเมื่อวาน
ไม่ได้ซื้อเลย
ยายแมวน่าจะเงียบเลย
ลืมเลยถ้ามันนั่งมาเป็นไงแล้วเมื่อวาน ลงไปคือถ้าเราไม่ฝัน
รู้แล้วว่าเขาไปยังไง เขาบอกว่าเขาออกมาจากปากซอยใช่ไหม ปากซอยแล้วเขายูเทิร์น
เอายูเทิร์นตรง
เลี้ยวเท้าทางหลังโรงงานแต่แกไม่เข้าหลังโรงงานแต่เขาเข้าเกือกม้าสองรอบอ่ะ แกก็เลยมันก็เลยเร็ว
เข้าหลังโรงงานสรุปเข้าหลังโรงงาน
ไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้า
เกือกม้านี่เกือกม้าถนนเพชรพุทธมณฑลสายสี่น่ะ
อ๋อ
มองตรงสมใจน่ะ
ผ่านโรงเหล็กนี่เหรอ
เออผ่านสมใจเนี่ย
เร็วกว่า
แล้วก็ขึ้นไปยูเทิร์นอีกรอบหนึ่ง
เออเออเร็วกว่า
เออแกฉลาดเนาะ
มันก็ได้อยู่
มันเหมือนไกลนะ
มันเหมือนไกลแต่ไม่
แต่ไม่ไกล เออเราไม่เคยสังเกตเลย
ไม่ของเราก็ไม่ไกลนะ
เรารู้มันติดไง
แต่เมื่อวานไม่ติดนะ
ไม่ติดอะไร
เมื่อวานไม่ติดเลย
ไม่ติดมันก็ได้ไปค่อยๆไงความหมายเนี่ยยายแมวเขาปุ้งไปเลยไงเขาก็เลยมากอด โทรไปถามแล้วข้องใจเมื่อวานก็ออกยังไง ก็เลยโทรไปถาม
ข้องใจเลยสิ
อยากรู้ว่ามาเรามาก่อนต้องนาน
คุณชนก็เป็นไรกันแล้วเมื่อวานเป็นไรครับแบบ
ต่อนะต่อนะคะ ตัดคลิปเพิ่งเสร็จค่ะเหลือแต่โต๊ะสนามโต๊ะสนามหนูไม่เข้าใจพี่ผล งง มีรุ่นเก่า มีรุ่นเก่า คุยได้ มีรุ่นเก่าสองรุ่นใช่ไหม มีโต๊ะหนึ่งเก้าอี้หนึ่ง แล้วก็
อ๋อนะไอ้โปรโมชั่นน่ะเข้าใจกำลังบอกว่าคุณชนเขาเป็นไรก็ชอบมาเหน็บแนม
เราก็ขับรถมามารับคุณพี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปถึงอ้อมน้อยตรงตึกข้างหน้านะคะอันนี้ก็คอนโดที่เก่าแก่ที่สุดย่านอ้อมน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเลี้ยวเข้าโรงงานค่ะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะ เพราะเราจะแวะเซเว่นก่อนค่ะไปซื้อกาแฟก่อน ไปแล้วค่ะ